โครงการ Ther Ladprao เก้าสิบสาม เนี่ยเป็นโครงการที่ชนะการประกวดด้านอสังหาริมทรัพย์จากเวที FIABCI Thai Prix d'Excellence Award ปี สองพันยี่สิบสอง ในสาขาที่อยู่อาศัยแนวราบนะครับ บ้านในโครงการนี้เนี่ยจะเป็นทาวน์โฮม สาม ชั้นครึ่งนะครับ แล้วก็มีจำนวนทั้งหมด แปดสิบสอง ยูนิต ตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ เก้า ไร่นะครับ เราจะเห็นว่าเขาออกแบบให้เป็นในสไตล์โมเดิร์นนะ แต่ว่าพอมีการเลือกใช้สี earth tone เนี่ยก็จะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ความนุ่มนวลแล้วก็ดู soft นะครับ ก็ถือว่าช่วยลดทอนความแข็งกระด้างของตัวอาคารไปได้พอสมควรเลยนะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือการออกแบบ facade ของเขาเนี่ยครับเขาจะมีการดีไซน์ตัวครีบแนวตั้งหรือว่าฟินนะครับ ซึ่งก็จะมีองศาที่แตกต่างกันไปนะ ไอตัวฟินตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยลดปริมาณของแสงอาทิตย์ แล้วก็ความร้อนที่จะเข้าสู่ภายในตัวบ้านได้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวช่องเปิดเนี่ยจะถูกผลักให้อยู่ลึกเข้าไป อีกจุดที่น่าสนใจก็คือการดีไซน์ช่องเปิดของเขาเนี่ยจะเห็นว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นช่องเปิดทรงสูงๆ คือเรียกได้ว่าแบบเกือบจะ full height เลยนะฮะ ที่สำคัญก็คือการออกแบบช่องเปิดตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็บอกไปในหลาย ๆ คลิปนะว่าเวลาที่เรามาดูทาวน์โฮมเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือปริมาณของแสงธรรมชาติที่จะเข้าสู่ภายในครับ เพราะเป็นอาคารที่ติด ๆ กันนะ ดังนั้นจะไม่สามารถเจาะช่องเปิดด้านข้างได้ ยกเว้นหลังที่เป็นหัวมุมเท่านั้น ก็เลยต้องมองกันครับว่าเอ๊ะเขาสามารถจะเจาะช่องเปิดด้านหน้าด้านหลังได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าภายในโครงการนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามีช่องเปิดที่เขาเจาะจากด้านบนลงไปด้วยนะครับ ให้กลายเป็นคอร์ดเลย อีกจุดที่อยากพูดถึงก็คือพื้นที่สีเขียวนะครับ เพราะทางโครงการเนี่ยเน้นแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ไม่แพ้กันครับ ถ้าเรามองจากภายนอกเนี่ยจะเห็นว่ามีการหยอดต้นไม้เข้าไปในหลายจุดเลยนะครับ ทั้งระเบียงเล็กบนชั้นลอย มีการทำกระบะยื่นมาบนชั้นสามนะครับ และภายในตัวบ้านนี่ก็จะมีสวนหลังบ้าน สวนบนดาดฟ้า สร้างมุมสบายตาพื้นที่สบายใจให้กับคนในบ้าน แถมบ้านแต่ละ type เนี่ยก็จะมีคอร์ดต้นไม้ภายในบ้านอีกด้วยนะครับ ซึ่งการสร้างคอร์ดภายในแบบนี้เนี่ยก็ยังช่วยให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้าไปถึงในหลายส่วนของตัวบ้านได้เลยครับ